เออ
เธอมาดูเป็ดที่เป็ดออกเต็มเลย แล้วความชื้น 42 มันก็ออก
เออ
เละเทะ แห้งไหมเนี่ยไม่แห้งนะเนี่ย ว้าย ไม่เห็นต้องใส่น้ำใส่พ่นหมอกหน่อยเนี่ย ออกได้ไงวะ
ไม่รู้อะ
ฟักเป็ดอี้เหลี่ยงนะคะ เอาตะกร้ามาใส่แล้ว หรือให้เขา
อยู่ในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละ
ให้พักนี้ก็เหรอ
เออ
ไม่ต้องกลับไข่แล้วเนาะมันชุดเดียวกันหมดเลยใช่ไหมชุดเนี้ย
ใส่แมสก่อนหายอยู่ ไปได้แล้ว
โอ้โห ไปส่งตู้ที่ จังหวัดเลยมานะคะวันนี้ เห็น น้องเห็นเป็ดอะไรกระโดดลงมาแวบๆว่าผ่านกระจกใบเนี้ย เปิดติดเต็มเลย เนี่ยเป็นเครื่องควบคุม ZL7801A นะคะ ฟักและเกิดในอุณหภูมิเดียวกันนะคะ อันนี้เป็น เป็ดอี้เหลียงนะคะ นี่ฟักห่านแต่ห่านเอาออกไปแล้วนะคะแผงนี้ ไข่เป็ดนะฟักนอนแบบนี้จะดีนะคะในถาดนอนนะคะ นี่นะคะ เปลือกออกสวยนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำเลยนะคะเนี่ย ออกโอ้โหเธอไม่ อ๋อไอ้ข้างล่างนี่คืออะไรเธอไอ้ที่ว่าไม่มีเชื้อใช่ไหม เนี่ยนะคะ ข้างบนนี่มีเชื้อหมดนะคะเดี๋ยว แล้วก็ เจาะ น่าจะออกเกือบ 100% นะคะเนี่ย เพราะว่าไอ้ใบล่างที่ไม่ได้เจาะตรงนี้มีประมาณ 5-6 ฟองนะคะเชื้อไม่มีเชื้อนะคะ โห
ข้างล่างก็ออกมาเลยไม่มีเชื้ออยู่แล้ว
ออกดีมากเลยอะเธอ ที่เจาะแทบทุกฟองเลยเธอเนี่ยนี่กำลังปุๆเต็มเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มานับให้ดูนะคะน่าจะออก
ไม่ใช้น้ำ
100%
ตลอดอายุการฟักอะ